ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ก้อนก้อนใหญ่แบบนี้ต้องตับท้องมือ
อ๋อค่ะ
มี ใหญ่
ตอนนี้เล่นหลังจากที่ถ่ายคลิปวิดีโอช่องยิ้มแย้มทีวีไปแล้วนะคะ
มากกว่านี้
ก็เหลือเศษวุ้นเย็นก็เอามาเล่นต่อ มันเป็นยังไงคะ นุ่มนิ่มหรือเปล่า ดุยดุยดูหน่อย
โอ้
ดุยดุยยังไงอะ มันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไหมโอ้
โอ้ เดี๋ยวพูดเออทีทีไม่ได้พูดเอา
ค่ะ
ไม่ทีนี้ก้อนใหญ่มากไม่ก้อนใหญ่มาก
เละไปหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังเล่นอยู่ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ไม่มีใครตอบเลย
คุณแม่อันนี้ อันนี้คุณแม่ทำเองหรือไปซื้อ
อันนี้ทำเองค่ะ
ไม่ได้ไปซื้ออะไรสักอย่างโอ้ที่พูดอุเฉยๆไม่ได้พูดเอานะแม่โอ้โอ้
อุ้ย ไปไหนแล้ววะ ตกไปแล้วเหรอ ตกไปข้างล่างไม่เป็นไร
เอาใหญ่ๆ
ก็มันไม่มีแล้วนี่ไงใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ๆนะ นี่
ทำไมใหญ่เล็ก
ยิ้มทำอะไรอ่ะ
ไทยเล็บบินเย้
แย้มแย้มแย้ม แย้มไม่แย่งค่ะ ของแย้มมีต้องทำเองค่ะ
ไม่เอาก้อนใหญ่ๆ
ได้ค่ะ โอ้ทำอะไรอ่ะ อือแล้วทำยังไงต่อคะ เอามาใส่แล้วทำไงต่ออ่ะ
แล้วก็เอา
มันจะเต็มแล้วนะ
เติมแล้ว
อ๋อ แต่เต็มแล้วทำไงต่อ อู้ มันออกได้ด้วยเหรอ ไหนดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิ เป็นไงอะ เป็นไง
มันลื่นเหมือนใช้กับน้ำแข็งเลย
อ๋อเหรอคะ
ให้มันลื่น
อ๋อค่ะ
แล้วค่อยๆออกมา เมื่อกี้เหยียบก้อนใหญ่มาก
ค่ะ
ก้อนใหญ่มากไหลลงมา
ค่ะ
นี่เป็นก้อนใหญ่
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร อ้าว เมื่อกี้
แมว
แมวร้องยังไง แมว
ไอ้นั่นมันเสียนี้เลย
อู้อู้ ค่ะ ขายอะไรคะ
ค่ะ
ขายอะไร ถ้วยเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้องปิดผาไว้ไปกินที่บ้านนะแม่
อะไรนะ
ต้องปิดผาไว้เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
อ๋อค่ะแล้ว
ข้างหน้า
แล้วขายถ้วยเท่าไหร่คะ
ข้างหน้า
แล้วขายถ้วยเท่าไหร่คะ ขายถ้วยเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวถ้าได้แล้วมาขายให้แม่นะคะ
เดี๋ยวมันรอนเราไปก่อนนะ
อ่ะให้แม่นอนหลับอีกละ
มันหลับไปกันนะ แม่คน
อ่ะได้หรือยังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยุงมาแล้วค่ะ มันเริ่มมืดแล้วค่ะลูก ยุงมาจะโดนกัดแล้วนะ
แม่คะนะ
อาจจะ รีบขายให้แม่เร็ว แม่รออยู่นะ
แม่มันเย็นมันคุณแม่มันเย็นไปอยู่นะแม่
อ๋อ มันเย็นอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ต้องเอาน้ำออกก่อน
ไปเร็ว ไปพอก่อนไป ยุงมาแล้วค่ะ